เอาไป นี่นะครับกำลังพาชมพู่และเจรินขึ้น บ๊ายบายนะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ นี่คนก็ พอพอชมพู่กับเจรินเข้าไปเนี่ยคนก็เริ่มทยอยมาขึ้นกันเยอะเลยนะครับเจรินกับ ชมพู่เป็นคนเปิดตอนนี้ชิงช้าสวรรค์นะ เสียดายนะครับเข้าไม่ได้ ดูแล้วต้องรออยู่ข้างล่างนะครับรอรอรอ รอให้กำลังใจแล้วกันครับ ทุกคนอยู่บนข้างบนเลยนะตอนนี้
จะไม่หยุดให้เราเลยใช่ไหม
เจเราจะลงยังรอบนี้ลงยัง
ไม่รู้อ่ะให้เรามา
เจทำไมมันค้างล่ะ
เออเมื่อกี้ยิ่งหมุนไปเรื่อยๆฉัน
ฮะ เจทำไมค้างอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ยังไม่หยุด
อยู่แล้ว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  เย้เอาได้ลงยังอ่ะ เอา อะไรนะไม่ลงเหรอ
อย่าบอกนะว่าสิบรอบ
เอาอีกขึ้นอีกแล้วอ่ะ
โอ๊ย
เจ นี่ สิบรอบยัง
ยังค่ะหกรอบแล้ว
หกรอบแล้ว ลงแล้วเนาะ โห สูงมากเลย
ครั้งนี้จะได้ลงไหมเนี่ย ทำไมพ่อ
ไม่ลงไหม
ครั้งนี้จะได้ลงไหมอ่ะ อย่าเล่นช้างนู้น
ลงแล้ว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 
ลงแล้ว
ลงแล้ว
บอกก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วพี่ก็ไม่หยุดให้อ่ะ เป็นสี่รอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเตรียมตัว
ก็บอกว่าพอแล้วค่ะพอแล้ว
จับไว้จับไว้จับไว้เดี๋ยวตกนะ
ไม่ตก
ดนตรีกันสักครู่ก็สามารถ ก็กดกันต่อได้เลย
สูงมากเลยอ่ะ ดูนะป้อมเห็นไหมนะป้อมเหลือตัวเล็กๆเอง
น้องป้อมสบายเลย ก็น้องป้อมนั่งไม่ได้เดี๋ยวมันพัง
<laughs> ทำไมถึงต้องพังล่ะ
น้องป้อมตัวใหญ่
ฮะ
พอแล้วค่ะ
อ่ะบอกบอกบอกพี่เขา
พอแล้วค่ะ
ลงไป ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว อีกรอบนึง
จะบอกแล้วว่าอีกรอบนึงอ่ะ
อีกรอบนึงอ่ะ บอกนะเขา ขอลง
ไม่ต้องอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ลงนะ ลงนะ
อ้าวไหนร้องก็อยากขึ้นต้องอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งลูกอีกรอบหนึ่ง ไหนเจตู้ๆเจ เจตู้ๆแล้วตู้ๆ นะระวังระวังล้มระวังล้ม มาแล้วเป็นไงบ้างครับ
จะเอาตัวสีชมพูเหรอตัวสี ทำไมล่ะ เดินไปทำไม
ลงแล้วค่ะแล้วไม่อยากนั่งที่เด็ก
ทำไมลงแล้วอ่ะ ทำไมถึงลงอ่ะ
พี่ตั้มพี่ตั้มมันเล่นได้สามเครื่อง สี่เครื่อง สี่เครื่องห้าสิบ อยากเล่นอีกไหมกลับบ้านเลย อยากเล่นอะไร ไม่ได้แล้วดีกลัวทุกอย่างเลย อะไรนะจะไม่ได้สไลเดอร์รุ่นลงนะ ไม่นะอ้วนอ้วน ไม่กินข้าวมา